สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมต้นไม้เนาะทุกคนอ่ะมาวันนี้เดี๋ยวปรับ bet ก่อนเลยนะคะ เท่าไหร่ดีวันนี้มาเบาๆนะคะสามสิบแล้วกันเนาะไปสามสิบที Let's go นะคะทุกคนทุกๆทุกคน <laughs> เป็นกำลังจุยให้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าน้องต้นไม้นี่จะยังไงเนาะอุ๊ย ทุกคน ดูดี อุ้ยสุดยอดทุกคนดูดิ ดูความไหลลื่น อันนี้ดอกเดียวนะเนี่ยได้มาเท่าไหร่สองพันเลยนะคะเมื่อกี้โอ้โหน่ารักที่สุดที่สุดที่สุดเลยนะคะ มาลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้โอทุกคนสิบมาช่องแรกสิบสวย ถุงเรียบร้อยทุกคนขออะไรได้ได้ตามขอเลยนะ ได้มาอีกพันแปดนะคะเมื่อกี้ อ่ะลุ้นต่อ อืมวาย อือหือ ไหลแบบรัวๆทุกคนได้มาหกร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเมื่อกี้ จุดห้าสิบสตางค์ด้วยนะ อือหือ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้คือแบบจุกมาก ได้มาพันเก้านะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ bet สามสิบอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน bet สักหน่อยนะคะหกสิบแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไปหมุนอีกสักร้อยที <laughs> เกินไปเกินไปสิบทีพอ ดึง โอ้ งามทุกคนงามมาก อืมอุ๊ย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 โทษค่ะ <laughs> ทุกคนเมื่อกี้คือแบบว่า <laughs> ลุ้นจัดอุ้ยได้มาสามอุ้ยสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดทุกคนเลขสวยมาก ทุกคนเมื่อกี้คือแบบเผลอแบบต่อยต่อยไม้เฉยเลยงงมาก โอ้โห ไหลแบบรัวๆทุกคนแบบพูดไม่ทันเลยเอาจริงๆคือแบบอึ้ง <laughs> อึ้งอยู่ได้มาอีกสามพันนะคะเมื่อกี้ อืม ไหลแบบเร็วเวอร์ หืมวายมาแบบนี้นะคะวายมาแบบ จัดหนักจัดเต็ม หืมไปไหลอีกลูกไหลอีกอ่ะหมดแล้ว ได้มาสามพันหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อกี้ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนบอกเลยเอาเรื่องต้นไม้ เดี๋ยวปรับ bet ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไปร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบนี้ไม่ค่อยเล่นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอลองเล่นดูหน่อยสิ มีทุนด้วยแล้วนะแบบว่าทุนก็เริ่มมาด้วย โอ้ วิทุกคนนี่เยอะมาก อะไรนะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> รู้แค่ว่ามันน่าจะแพง โอ้โหบอกเลยจุกอะ แปดพันสามร้อยอะทุกคนเมื่อกี้ มันจะเกินปุยมุย สุดจัด ตื้อดึง อือหือ ได้มาอีก สามพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคน ตอนนี้เบ็ดร้อยห้าสิบเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย โบนัสจะเข้าไหม
Oh no!
ทุกคนว่าไง อือไหลแบบรัวๆทุกคน งงมากแม่ จุกๆอีกแล้วนะคะ แปดพันสามร้อย
Oh no!
อื้อหือต้นไม้ วันนี้ต้นไม้มอบชีวิตดีๆให้เลยนะ รุ้นต่อนะทุกคน เบ็ดร้อยห้าสิบนี่คือแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก <laughs> ตอนนี้คือแบบยอดแบบว่าพุ่งไม่ไหวอะทุกคน เงินรางวัลแบบได้มาอีก สามพันสองร้อย โอ้โห เกินต้านนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดไปแล้วกันสองร้อยนะคะ หมุนอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะ วันนี้แบบว่า เกิน เกินแบบว่าขั้นสุดแล้ว ตั้งเป้าแบบแบบว่านิดเดียวนะวันเนี้ย ตอนนี้คือทะลุเพดานไปแล้ว <laughs> ทะลุจริงทุกคนดูดิได้มาอีก สี่พันห้าร้อย ไหลแบบปัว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 เลยอ่ะทุกคน โอ้ เป็นไง โอ้โห ดอกนี้มาพอเลยทุกคน เอาจริงๆ <laughs> เลิกครับ เลิก ได้เยอะขนาดนี้แล้วต้องเลิกนะ โอเค ทุกคนได้ไปอีกหนึ่งหมื่นจบแล้วนะคะ วันนี้แบบว่า จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย